ต้องบอกว่าถ้าอิงจากรัฐธรรมนูญปีห้าสิบซึ่งคุณวรวิทย์มาก่อนปีหกสิบเนี่ย
อืม
ก็ควรที่จะอิงกับรัฐธรรมนูญปีห้าสิบใช่ไหมรัฐธรรมนูญปีห้าสิบบอกว่าดำรงตำแหน่งได้เก้าปี
ใช่ อ่า
เอาเก้าปีคุณวรวิทย์ยังไม่ครบเจ็ดปีกว่าๆและอายุไม่เกินเจ็ดสิบคุณวรวิทย์
ครับ อ่า อ่า เกิน
เกินเขาบอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเจ็ดสิบปี
เกินมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอ่า
เจ็ดสิบปีถึงก่อน แต่รัฐธรรมนูญปีหกสิบเรื่องให้เจ็ดปีและก็ให้ถึงเจ็ดสิบห้าปีต่อได้ถึงเจ็ดสิบห้าปี
อ่า เจ็ดสิบปีต่อได้ถึงเจ็ดสิบห้า
มติของการศาสนาถ้าแบบเข้าใจง่ายๆคือเอา เอาส่วนที่อะไรนะไข้เหรอ
ไข้สูตรไข้
วัคซีนไข้เหรอเอาส่วนที่ดีเอาส่วนที่เกี่ยวข้องได้สิ่งที่ดีที่สุดอะ
วัคซีนไข้ ถูก
มาใช้ทั้งสองส่วน
อะไร
ส่วนแรกคือส่วนแรกคืออายุเก้าปีได้ประโยชน์จากปีห้าสิบ
ดำรงตำแหน่งต่อ
ส่วนที่สองมาจากปีหกสิบคืออายุไม่เกินเจ็ดสิบห้ามาไขว้กันพี่โอใช้กับอะไรนะมันก่อนนะ
สูตรไข้
ผสมเหรอผสมผสม
ผสมมาดูผลของการตัดสินเราบอกถึงเป็นกระดานหก
อืม
นายกรัฐมนตรีถ้าอิงรัฐธรรมนูญชั่วคราวปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดเนี่ยก็ยี่สิบสามสิงหานี่ก็ครบเทอมนะ แปดปี
แล้ว ถ้าอิงตามรัฐธรรมนูญหกสิบ
โอ้นี่จะสิ้นสุดนุ่นหกเมษาหกแปด
แล้วถ้ายึดตามนั้น
วันเลือกตั้ง
เขานับยึดยึดตามเลือกตั้ง
โอ้ โอ้หกสองสิ้นสุดนุ่นแปดมิถุนาเจ็ดศูนย์
คุณ ชลน่าน บอกชัดเลยตอนนี้พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ
เออ
ไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สิน
อ๋ออันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งคือการมาแจ้งบัญชีทรัพย์สินที่เป็นนายกหลังปีหกสองก็บอกว่าอ้างว่าเคยเป็นมาแล้ว
อ่า อ่า
แสดงว่านับต่อเนื่องใช่ไหมที่ฝ่ายค้านแย้ง
ใช่ นี่ หากเป็นการดำรงตำแหน่งต่อเนื่องตามประเด็นมาตราสองหกสี่เขียนไว้ชัดเจน เพราะฉะนั้นมติของคณะกรรมการสรรหาที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละจะทำให้นายกรัฐมนตรีหนาว
<laughs> อันนี้น่าร้อนอันนี้น่าร้อนครับน่าร้อนต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มมีคำถามทุกคนก็พูดเมื่อกี้ก็เห็นใช่ไหมคุณโทนี่เนี่ยก็พูดว่าตกลงสุดท้ายแล้วเนี่ยแปดปีนายกเนี่ยจะไปได้แค่ไหน
แม่ อือฮึ อ่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะหยุดอยู่ที่แปดปีหรือไม่ตอนนี้เป็นคำถามใหญ่ขึ้นและคำถามที่ดังขึ้นมาจากคำวินิจฉัยของคณะกรรมการสรรหาเรื่องว่าด้วยตำแหน่งอายุของประธานศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ครับเป็นการตัดสิน ว่าตกลง คุณวรวิทย์กังสศิเทียมเนี่ย
ครับ
ยังคงดำรงตำแหน่งในฐานะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและประธานศาลรัฐธรรมนูญต่อไปได้หรือไม่ เนื่องจากตุลาการชุดนี้ มาจากสองรัฐธรรมนูญ
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับก่อนโน้น
ปีห้าสิบและรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบ
ครับ
ทำให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างเก้าท่าน
อืม
รวมท่านประธานด้วยเนี่ยท่านประธานงดออกเสียงเนี่ยมีฝั่งละสี่เห็นไม่ตรงกันสี่ท่านบอกว่าครบเทอมแล้วหมดอายุอีกสี่ท่านบอกว่าไปต่อได้สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ก็ไม่อยากแตกหัก
อ่า ครับ อ่า ครับ
ก็เลยส่งไปที่คณะกรรมการสรรหาที่มีประธานศาลฎีกาเป็นประธานมีใครบ้างพี่โอ
อ่า ประธานศาลฎีกาเป็นประธานประธานศาลปกครองสูงสุด
ครับ ครับ
นะฮะต่อมาก็คือประธานรัฐสภา
ประธานรัฐสภา ผู้นำฝ่ายค้าน
ผู้นำฝ่ายค้านและ
ผู้ว่า คตงเนี่ย
ตัวแทนจากองค์กรอิสระที่เลือกกันมา
อืม
หนึ่งท่านรวมเป็นห้าท่าน พิจารณาร่วมกันวันที่ยี่สิบเก้านี้
ครับ
จะมีการส่งหนังสือที่พิจารณาลงมติไปแล้วส่งไปให้สำนักงานเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญได้รับรู้ว่าตกลงมติออกมาเป็นเอกฉันท์ว่าคุณวรวิทย์ซึ่งอายุเจ็ดสิบปีไปแล้ว
<laughs>
ไม่ขาดคุณสมบัติยังไปต่อในการดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและประธานศาลรัฐธรรมนูญ
เพราะต้องบอกว่าถ้าอิงจากรัฐธรรมนูญปีห้าสิบซึ่งคุณรวิทย์คุณวรวิทย์มาจากก่อนปีหกสิบเนี่ย
อืม
ก็ควรที่จะอิงกับรัฐธรรมนูญปีห้าสิบใช่ไหมรัฐธรรมนูญปีห้าสิบบอกว่าดำรงตำแหน่งได้เก้าปี
ใช่ อ่า
เอาเก้าปีคุณรวิทย์ยังไม่ครบเจ็ดปีกว่าๆ
ครับ อ่า
และอายุไม่เกินเจ็ดสิบคุณรวิทย์
อ่า เกิน
เกินเขาบอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเจ็ดสิบปี
เกินมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอ่า
เจ็ดสิบปีถึงก่อน แต่รัฐธรรมนูญปีหกสิบเรื่องให้เจ็ดปี
อ่า
และก็ให้ถึงเจ็ดสิบห้าปีต่อได้ถึงเจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบปีต่อได้ถึงเจ็ดสิบห้า
มติของการศาสนาถ้าแบบเข้าใจง่ายๆคือเอา เอาส่วนที่อะไรนะไข้เหรอ
ไข้สูตรไข้
วัคซีนไข้เหรอเอาส่วนที่ดีเอาส่วนที่เกี่ยวข้องได้สิ่งที่ดีที่สุดอะ
วัคซีนไข้ ถูก
มาใช้ทั้งสองส่วนส่วนแรกคือส่วนแรกคืออายุเก้าปีได้ประโยชน์จากปีห้าสิบ
อะไร ดำรงตำแหน่งต่อ
ส่วนที่สองมาจากปีหกสิบคืออายุไม่เกินเจ็ดสิบห้ามาไขว้กันพี่โอใช้กับอะไรนะมันก่อนนะ
สูตรไข้
ผสมเหรอผสม
อ่าผสมมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่า
ผสม
ประเภทแบบว่ามาสูตรไข้อะไรที่ดีผมรับอะไรที่ไม่ดีผมตัดไม่รับนี่คือผลของตรงนี้จะเป็นบรรทัดฐานแห่งอำนาจ
ครับ
เป็นบรรทัดฐานอำนาจที่ไหนต่อไปจะเป็นกระดานหกไปตกใส่ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งมายาวนานมาดูผลของการตัดสินเราบอกถึงเป็นกระดานหก
อืม
นายกรัฐมนตรีถ้าอิงรัฐธรรมนูญชั่วคราวปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดเนี่ยก็ยี่สิบสามสิงหานี่ก็ครบเทอมนะ แปดปี
แล้ว อ่ะถ้าอิงตามรัฐธรรมนูญหกสิบ
โอ้นี่จะสิ้นสุดนุ่นหกเมษาหกแปด
แล้วถ้ายึดตามนั้น
วันเลือกตั้ง
เขานับยึดยึดตามเลือกตั้ง
โอ้ โอ้หกสองสิ้นสุดนู่นแปดมิถุนาเจ็ดศูนย์ซึ่ง
เห็นไหมครับ
ซึ่งตรงนี้มันมีผลมีผลณณปัจจุบันถ้าถ้าตีความปีห้าเจ็ดเนี่ยยี่สิบสี่สิงหาเนี่ยนายกครบเทอมแล้วนะแปดปีแต่ถ้าตีความตามปีหกสิบเนี่ย
อ่า
สมัยหน้าเนี่ยนายกยังลงเลือกตั้งได้อีกนะ
อ่า
อ่าแล้วจะตีความปีหกสองเนี่ยนายกอยู่ได้อีกเทอมหนึ่ง
คุณ ชลน่าน บอกชัดเลยตอนนี้พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ
เออ
ไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สิน
อ๋ออันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งคือการมาแจ้งบัญชีทรัพย์สินที่เป็นนายกหลังปีหกสองก็บอกว่าอ้างว่าเคยเป็นมาแล้ว
อ่า อ่า
แสดงว่านับต่อเนื่องใช่ไหมนี่ฝ่ายค้านแย้ง
ใช่ นี่หากเป็นการดำรงตำแหน่งต่อเนื่องตามประเด็นมาตราสองหกสี่เขียนไว้ชัดเจน เพราะฉะนั้นมติของคณะกรรมการสรรหาที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละจะทำให้นายกรัฐมนตรีหนาว
อันนี้น่าร้อนอันนี้น่าร้อนครับน่าร้อนน่าร้อนครับ
นี่ผู้นำฝ่ายค้านหนึ่ง ในคณะกรรมการสรรหาพลเอกประยุทธ์ จะหยุดที่แปดปีหรือจะเดินต่อไป ไม่ช้าครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหารู้ผลครับ